จัดโปรโมชั่นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผมวันนี้สำหรับเอื้องกุหลาบมาลัยแดงหางกระรอกสำหรับใครที่ชอบไม้ป่าแท้ที่ทนแดดนะครับผมเลี้ยงง่าย นะคะ แล้วก็ดอกหอม ไม้ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งชนิดที่ตอบโจทย์ให้ทุกท่านเอาไปปลูกได้ หมดกองโต๊ะนี้เลยนะครับผม2โลผมขายแค่800 บาทรวมส่ง 800 บาทรวมส่งนะครับผมทั้งหมดนี้เลยนะครับผมคือเยอะ 800 บาทรวมส่งนะครับผมเก็บปลายทางก็ได้หรือโอนก็ได้นะครับผม ดอกหอมทนแดดเลี้ยงง่ายนะครับผมปลูกออกดอกทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับผมมาลัยแดงหางกระรอกเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ตระกูลช้างนะครับผมเป็นไม้ที่ทนนะครับผมเลี้ยงง่ายนะ ไม้เบาครับผมได้เยอะเซตนี้ผมจัดโปรโมชั่นเฉพาะวันนี้นะครับผมกองนี้มีแค่กองเดียวทั้งโต๊ะผมขายแค่800 บาทนะครับผม800 บาท ใครสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 0959418988 มาลัยแดงหางกระรอกนะครับผมมาลัยแดงหางกระรอกนะ ใครอยากได้เอาไปปลูกโทรมาหาเราได้เลยครับผมตอนนี้มีแค่เซตนี้เซตเดียวนะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะ เอื้องกุหลาบมาลัยแดงหางกระรอกเซตนี้นะครับผมทั้งโต๊ะนี่เลยประมาณ2กิโลแค่800 บาทรวมส่ง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ สวัสดีครับ